อุ๋งอิ๋งไม่เคยลืมตัว ลืมกำพืดที่ตัวเองเคยมา มายังไงเป็นแบบนั้น วันนี้ก็เหมือนเดิม ทำแฟนคลับซึ้งไปตามๆกันเลยนะคะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะ ล่าสุดค่ะ ทางด้านพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็ได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะคะ โดยโพสต์รูปรูปนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆนะคะพ่อกานต์ชัยก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า คนส่วนมาก พอโบยบินได้ก็จะลืมกำพืดรากเหง้าของตัวเอง แต่สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง จากวันนั้นจนถึงวันนี้อีหล่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่คือเก่า ให้อีหล่ารักษาไว้นานๆเด้อลูก พ่อจะอยู่เคียงข้างลูกตลอดไป สู้ๆนะกำลังใจมีให้ลูกเสมอนะคะ นี่คือข้อความค่ะ ที่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะ ได้มีการโพสต์เอาไว้ บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองค่ะทุกคนทำเอาแฟนคลับค่ะ เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่า นี่แหละนะทุกคนเหตุผลที่รักน้อง เพราะว่าน้องเนี่ยยังเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอุ๋งอิ๋งไม่คิดว่าตัวเองดังมาจากไหนนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือมาหาเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่มัดใจแฟนคลับค่ะทุกคน เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย น้องทำตัวสวนกับความดังของตัวเองเหลือเกินนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องไม่ว่าจะเวลาผ่านไปขนาดไหน ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงขนาดไหน อุ๋งอิ๋งก็ยังใช้ชีวิตบ้านๆติดดินค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะทุกคนก็แต่งตัวธรรมดาใส่หมวกชาวนา ร้องเพลงนะคะ ที่บ้านของตัวเองนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นมาโดยตลอด และต้องบอกนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆค่ะ ถ้าน้องยังคงความเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แฟนคลับ FC ก็คอมเมนต์กันอย่างไม่หยุดเลยทีเดียว บางคนก็บอกว่าเหมือนเดิมครับ น้องไม่หลงใหลในความดัง น้องเนี่ยเป็นคนที่ทำตัวน้ำไม่เต็มแก้ว แล้วก็ยังเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่หลงใหลในตัวเอง แม้ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะพอแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็โอ้โห เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกคนคะต้องบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่วันแรกนะคะ จนถึงวันนี้ เราก็ยังเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ในการวางตัวต่างๆ น้องก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย แต่สิ่งที่เห็นน้องเปลี่ยนแปลงก็คือ เสียงดีขึ้น มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานแวดวงการบันเทิง หรือแม้กระทั่งในงานร้องเพลงต่างๆ เนี่ย อุ๋งอิ๋งพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆจากวันแรกนะคะ น้องก็อาจจะยังไม่ชินสนาม หรือว่าชินบนเวทีใหญ่นะคะ แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งปรับตัวได้ และสร้างสรรค์ผลงานออกมาเพื่อแฟนคลับเนี่ยอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่าเราติดตามน้องตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้เรารู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วก็เป็นคนพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาจริงๆ และแฟนคลับนะคะก็ชื่นชมค่ะทุกคนในความรับผิดชอบของน้องนะคะ ซึ่งเด็กอายุเท่านี้แต่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ บนเวทีค่ะทุกคน ต้องบอกว่าเราติดตามน้องมาตั้งแต่ตอนที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหนะคะ ต้องบอกว่ามีการร้องไห้บนเวทีตอนนั้นคือ แบกรับความหวังของใครหลาย ๆ คนเอาไว้ ด้านหน้าเวทีค่ะ ซึ่งวันนั้นถ้ายังจำเหตุการณ์ได้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยมารอน้องด้านหน้าเวทีเนี่ยโอ้โหเรือนหมื่นคนนะคะ ซึ่งวันนั้นอุ๋งอิ๋งไม่สบายค่ะ น้องมีอาการเจ็บท้องนะคะ แต่อุ๋งอิ๋งค่ะทุกคน น้องแบกความรับผิดชอบของตัวเองขึ้นไปบนเวทีค่ะ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยสุขภาพไม่ได้เต็มร้อย แต่สิ่งที่พวกเราเห็นในวันนั้นคือ กลายเป็นตำนานไปแล้วค่ะทุกคน แฟนๆช่วยกันร้องเพลง ช่วยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นห่วงใยน้องมากๆสำหรับคืนนั้น จนนำมาสู่อุ๋งอิ๋งในวันนี้ ซึ่งตอนนี้น้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่เคยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ผิดหวังสักงานนะคะ ใส่เต็มตลอด ซึ่งวันนี้เองอุ๋งอิ๋งก็จะเดินทางไปที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะไปเปิดวงของพ่อโจค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญของแท้จริง ๆนะคะ ที่ต้องบอกว่าทำอะไรหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดในยุคนี้ และตอนนี้อุ๋งอิ๋งถือว่าครองพื้นที่สื่อสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะทำอะไร สื่อทำข่าวตลอดเวลาเลยนะคะ และพ่อกรรชัยค่ะต้องบอกว่าโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตกมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะคะ ที่น้องก็มาอยู่ในวงเนาะด้วยความรักด้วยความสงสารอุ๋งอิ๋งพ่อกรรชัยเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีมากๆ รักเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนยังจำได้เนาะสมัยก่อนก็คือโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย บอกตัวเลขนะคะ ของแฟนๆเนี่ยได้ถูกกันทั่วประเทศเลย แต่อุ๋งอิ๋งนอนใต้ท้องรถนะพ่อกรรชัยมาปลุกเนี่ย น้องก็ทำตัวแบบว่ายังไม่รู้เรื่องไม่ได้ตื่นเต้นอะไร นี่คืออุ๋งอิ๋งน้องไม่เคยตื่นเต้นกับอะไรนะทุกคนเราเห็นน้องมาตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเด็กซื่อๆใสๆบ้านๆอยู่นะก็ต้องบอกว่านี่คือพ่อกรรชัยค่ะถึงรักน้อง และก็ต้องบอกว่าพ่อกรรชัยเนี่ยเป็นคนที่ทำเพื่อน้องมากๆ อีกหนึ่งคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์มอบมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่จิตใจไม่เคยเปลี่ยนสำหรับพ่อกรรชัยนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาออกไปเข้ามาออกไป พ่อกรรชัยเนี่ยก็โฟกัสลูกสาวอย่างเดียวเลยนะสำหรับการถ่ายคลิปต่างๆ เราก็จะได้ดูช่องพ่อกรรชัยเนี่ยเป็นหลักๆเลยนะคะ ที่ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอทุกๆโมเมนต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูกันนะคะ จนตอนนี้ช่องของพ่อกรรชัยเนี่ยโอ้โห จะทะลุ 500,000 ไปแล้วค่ะทุกคน เร็วมาก follow คือแบบขึ้นมาแบบพรวดพรวดเลยนะคะ เพราะว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยถ่ายอุ๋งอิ๋งบ่อยมาก อย่างที่บอกนะคะยูทูบเบอร์ที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งน่ะ ยอด sub จะขึ้นเร็วนะทุกคน เพราะว่าระบบเนี่ยค่อนข้างแรง แฟนคลับน้องคือทั่วประเทศจริงๆ แล้วก็ดิฉันก็ขอให้น้องเป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นที่รักของทุกคนในวงแบบนี้ตลอดไป อย่างที่บอกว่าน้องก็ใช้การเดินทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตอนแรกๆเลยนะ คนในวงอาจจะยังมองอุ๋งอิ๋งอยู่ว่า มาเร็วแล้วจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไง เชื่อว่ามีหลายคนมองแบบนี้ เหมือนกับเรานี่แหละ เราก็มองเหมือนกันว่าอุ๋งอิ๋งดังแล้ว น้องจะเปลี่ยนไปไหมอุ๋งอิ๋งมีชื่อเสียงแล้ว น้องจะเป็นยังไงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้น้องก็ยังเป็นเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่มัดใจแฟนคลับ FC แบบนี้นะคะทุกคนนะ แล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งน้องได้รับมาลัยทิพย์จาก FC แฟนคลับ ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะคะ หลักแสนกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้รู้สึกว่าจะได้ประมาณ 230,000 กว่าบาทนะ หรือว่าเยอะกว่านั้น นี่ยังไม่รวมที่แฟนๆเนี่ยโอนให้กับทางแม่หน่อยโดยตรงด้วยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วย ตอนนี้น้องกำลังเดินทางนะคะ ไปที่บ้านแพงค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็เสร็จจากนี้นะคะอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะมีไปทัวร์ประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะคะว่าการ on tour ญี่ปุ่นของอุ๋งอิ๋งจะเป็นยังไงบ้าง แฟนๆที่ญี่ปุ่นจะน่ารักขนาดไหน ก็ต้องมารอติดตามกัน เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่า แม่ฮักพ่อฮักเนี่ยเตรียมรอเซอร์ไพรส์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกสาว แล้วก็ต้องบอกว่า ต้องดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะ ขอให้น้องปังๆดัง ๆ แบบนี้ตลอดไป เราก็จะรอ support อุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไป หลังจากเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เห็นที่พ่อกานต์ชัยโพสต์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันแบบนี้ค่ะ ตัวตนของลูกสาวที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่รักไม่มีเสื่อมคลาย พูดได้คำเดียว ซึ้งสำหรับโพสต์ของพ่อกานต์ชัย เราก็รักเหมือนพ่อกานต์ชัยครับ นี่แหละครับ น้องทำตัวน้ำไม่เต็มแก้ว ไม่เคยลืมกำพืดตัวเองครับ จากใจรัตนาพร รักอีหลาที่เป็นอีหลานี่แหละ ตัวตนของน้องเป็นคนบ้านๆซื่อๆ ไม่มีเสแสร้งพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศทั่วโลกรักน้อง รักอีหลาที่เป็นแบบนี้แหละครับ ที่เรา FC รักน้อง ก็เพราะน้องไม่เคยลืมตัว ไม่มีหยิ่งใส่ใคร และไม่เคยว่าตัวเองดัง เวลาเจอคนเร่ร่อนนางก็ไม่เคยปล่อยผ่านสักคน